แพงมากๆ คู่แข่งเราเยอะนะคะ Hello lovely welcome to ladyployploy Channel นะคะ วันนี้นะคะพลอยจะพูดถึงเรื่องการเช่าที่อยู่อาศัยในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยเฉพาะรัฐนิวยอร์กนะคะ แต่สำหรับรัฐอื่นๆ ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะพลอยคิดว่าสิ่งที่พลอยพูดไปตรงเนี้ยจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเหมือนกัน เนื่องจาก pattern มันไม่น่าจะต่างกันมาก ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ ขอโน้ตก่อนนิดนึงนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับนักเรียนนะคะที่เป็น international students นะคะที่ถือวีซ่า เอฟ วัน เจ วัน นะคะ ก็สามารถ follow ตามพลอยได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคลิปพลอยนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พลอยด้วยนะคะ ติดตามชีวิตความเป็นอยู่ของพลอยในนิวยอร์กด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงท้าทายมากแค่ไหนก็ฝากด้วยนะคะ ไปฟังกันเลย แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะพลอยขอบ่นนิดนึงเนาะค่าเช่าบ้านที่นี่แพงมากๆ มากแบบมากอะพลอยรู้สึกว่าถ้าที่ไทยอะจะกลายเป็นคนรวยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นะ เพราะว่าที่เนี่ยค่าครองชีพมันสูงเนาะแล้วก็พวกอะไรต่างๆ คือเขาแพงกว่าเมืองไทยหมดแล้ว มันก็จะเปรียบเทียบแบบ Apple to Apple ไม่ได้ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องยอมรับมัน แต่ก่อนหน้าที่แบบเขาจะเปิดเมืองอะราคาบ้านก็ราคาสูงในระดับหนึ่งที่แบบเออพอรับได้ใช่ไหม แต่ตอนนี้ค่าบ้านที่แบบสมมติห้องที่พลอยดูไว้อยู่เงี้ย มันขึ้นมาพันเหรียญเลยค่ะทุกคน เยอะมาก คือแบบ oh my gosh ขึ้นเร็วมาก เพราะว่านิวยอร์กเขาเพิ่งกลับมาเปิดเมืองใช่ไหม ทีนี้ทำไงได้อะเราก็ต้องยอมรับสภาพนะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไม่มีที่อยู่ ใช่แล้วค่ะ แม่นแหละ ข้อที่หนึ่งนะคะ หาบ้านค่ะ ในการที่พลอยจะหาบ้านในอเมริกาใช่ไหมคะพลอยก็จะโหลดแอปที่คนนิวยอร์กเขาใช้กันที่ชื่อว่า Street Easy นะคะ มันจะมีทั้งแอปทั้งเว็บเราสามารถเข้าไปดูได้ เราก็คือสามารถเข้าไปเลือกพวกเอ่อ location ที่เราอยากจะอยู่ เลือก budget ที่เรามี แล้วก็พวกแฟนซีต่างๆ ก็คือจะอย่างเช่น พวก doorman lift แล้วก็อะไรนะ dishwasher พวกเครื่องล้างจาน แล้วก็มี washer and dryer in unit อะไรพวกนี้แล้วก็อีกอันนึงก็คือ pet allow สำหรับผู้ที่นำสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะคะ พวกแฟนซีพวกนี้มันก็คือจะบวกเพิ่มเข้าไปในราคาบ้านเช่าด้วย ทีนี้ถ้าเรามีแบบพวกแฟนซีเยอะค่าเช่าบ้านก็จะสูงขึ้นตามลำดับนะคะ แต่ถ้าใครตัดปัญหาพวกอื่นๆ เช่นแบบเน้นแค่มี doorman ก็พอกับมีลิฟต์ก็พอ แค่นั้นก็โอเค เพราะว่าส่วนมากเขาจะมี laundry อยู่ในตึกอยู่แล้ว สมมติว่าพอเราเลือกเลือกไปได้แล้วค่ะ หลังจากที่เราเลือกเลือกใช่ไหมเราก็ดูว่าอพาร์ตเมนต์ไหนที่เราสนใจ สวยพอไหมหรือนู่นนี่นั่นที่แบบตรงตามสเปคที่เราชอบเนาะสมมุติว่าถ้าเกิดตรงแล้วเราก็สามารถกด book a tour ได้เลย มาถึง step ที่สองนะคะ คือการ book a tour ใช่ไหมคะ หลังจากที่เราได้บ้านไปเมื่อกี้ที่พลอยพูด โอเค เราก็กดไปเลยค่ะว่าเราต้องการไปทัวร์บ้านเขานะ เป็น in person ก็คือไปเห็นของจริงเลย ทีนี้อันนี้คือสิ่งที่พลอยแนะนำนะคะ เนื่องจากพอเรากด book a tour ไปแล้วอะเราอย่าไปเลือกเวลาวันเวลา เนื่องจากเราไม่มีทางรู้เลยว่า Landlord คือฝั่ง building อะค่ะ เขาว่างอะไรยังไงวันไหนเวลาอะไรนึกออกใช่ไหมเราก็แค่กดแบบอยาก book tour แล้วก็ส่งไปให้เขา ถ้าเขาว่างหรือเขาสนใจเราอะไรเงี้ย คือเขาก็จะ reply กลับมาหาเราเอง หลังจากที่เรานัดหมายกับทาง building ได้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะไปทัวร์วันนี้ ทีนี้มันมีเรื่องที่ต้อง concern กันนิดนึงนะคะ ว่าอพาร์ตเมนต์กับคอนโดต่างกันยังไงนะอพาร์ตเมนต์ก็คือเป็นตึกที่มีห้องทั้งหมดทั้งตึกอะค่ะ ไว้สำหรับให้เช่าโดยเฉพาะ เป็นเหมือนแบบตึกให้เช่าที่แบบว่าจะมี unit แต่ละ unit ก็คือเช่าล้วนเลยนะคะ ไม่มีไม่มี resident แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคอนโด ในนั้นก็คือจะมีบ้านเป็นบ้านของเป็น resident เองเลย แล้วก็มีคนปล่อยเช่า ซึ่งการที่จะไปเช่าห้องในคอนโดอะค่ะ ค่อนข้างยาก เนื่องจากเราจะต้องไปผ่าน approve ให้กับคนในแบบคนในตึกก่อนว่าโอเคไหมว่าจะมีแบบเราเข้ามาอยู่ในคอนโดด้วย ทีนี้ระยะเวลาในการที่สมมติว่าจะ approve อะค่ะ ใช้เวลา สี่ถึงหก week ก็คือ สี่ถึงหก สัปดาห์ มันนานเกินนึกออกใช่ไหมมันก็คือจะไม่ทันที่เราจะต้องรีบ move in เข้าไป ทีนี้คอนโดก็คือจะเป็น choice ที่พลอยตัดออกไป นอกจากนี้นะคะ มันยังมี tricky นิดนึงในเรื่องของการเลือกอพาร์ตเมนต์แล้วก็ระยะเวลาที่เขาสร้างขึ้นมา ต้องอย่างนี้ก่อนอพาร์ตเมนต์ในอเมริกา ตึกส่วนมากอะค่ะ มันเก่า เก่าแล้วทีเนี้ยถ้าเขาไม่ได้ทุบแล้วสร้างใหม่อ่ะเขาก็จะ renovate ข้างใน ซึ่งเราก็ต้องดูดีๆว่าตึกเนี้ยมีรายละเอียดยังไงบ้าง อย่างเช่น ถ้าเกิดเข้าไปในแอป Street Easy ค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วคือเรามาดูรายละเอียดของตึกอ่ะ เราจะเห็นว่าเขาเขียนว่าเขาบิวเมื่อไหร่ มันก็มีอีก tricky หนึ่งเว้ย มันจะมีตึกหนึ่งที่พลอยเพิ่งไปดูมาใช่ไหมคะ เขาเขียนว่าเขาบิวในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งพอไปดูของจริงตึกลักษณะตึกมันก็ไม่ได้ดูเหมือนแบบใหม่ขนาดนั้นพลอยก็เลยถามว่าอันนี้คือตึกใหม่เหรอ เขาก็บอกเปล่า renovate แต่ราคาไม่ renovate นะจ๊ะ อืม ก็นั่นแหละ ดังนั้นก็คือ keep in mind ไว้นะคะว่าแต่ละที่เขาก็คือจะมีวิธีเหมือนการ marketing ของเขาที่แตกต่างกัน ทีนี้เราก็ต้องดูดูรายละเอียดทั้งตึกทั้งแบบ เพราะว่าถ้าเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ตึกเก่ามาก ระบบท่อน้ำระบบอะไรเงี้ย มันเป็นของเก่านึกออกใช่ไหมคือเขาไม่ได้รื้อท่อใหม่แล้วมาทำดังนั้นมันก็อาจจะยังแบบมีความแบบท่อเก่าอะอยู่ โอเค หลังจากที่เรา book ทัวร์เรียบร้อยแล้ว เราก็คือไปตามนัด ในวันนัดนะคะ พอเราไปถึงที่ตึกอะค่ะ เราก็แค่ไป inform ตรงแบบ desk ตรงแบบอะไรนะ concierge อะบอกว่าเออเรามาถึงแล้วนะ เราชื่อนี้ชื่อนี้เรามีนัดตอนถึงเช่น สิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะให้เรานั่งรอแล้วก็เขาก็จะโทรติดต่อคนที่จะพาเราทัวร์ ดอกจันไว้นิดนึงนะคะ ว่าบางห้องที่เราอยากจะเข้าไปดูอะค่ะ มันไม่ได้ว่างเลย มันอาจจะยังมีคนอยู่ แล้วก็รอ period ที่จะ move ออก ดังนั้นเขาก็จะคือเอาห้องนั้นอะมาสู่ในตลาดก่อน เพื่อที่จะให้แบบว่าพอมีคนออกแล้วก็renovate นิดนึง แล้วก็รอคนเข้าไปใหม่เลย คือ process ที่เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ ทีนี้บางทีเราไม่สามารถดูห้องจริงได้ คือเขาก็จะพาไปดูห้องตัวอย่างเอยแล้วก็พาไปดู amenities ต่างๆ เช่นพวกจิม ฟิตเนส ซาวน่า swimming pool หรือว่าดาดฟ้า rooftop ที่เขามี แล้วก็แบบ sky lounge ที่เขามีอะไรพวกเนี้ยเราก็จะไปดูแบบความความแฟนซีของตึกว่าเฮ้ยตึกเนี้ยมันมีอะไรบ้าง ตึกนี้มีลิฟต์หน้าตาเป็นยังไง mailbox ห้องจดหมายอะไรเงี้ยเป็นยังไง ดีไซน์แล้วแต่ความชอบอันนี้ preference ของแต่ละคนเลยนะคะ ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันนั้นแล้วต้องไปดูของจริงค่ะแล้วนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งทำไมพลอยถึงไม่ติดต่อเช่าบ้านตั้งแต่ตอนพลอยอยู่ไทยเนาะพลอยเพราะว่าพลอยต้องการมาดูของจริงนั่นเอง หลังจากที่เราไปทัวร์อพาร์ตเมนต์ต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้ต้องเร็วกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่ไปดูห้อง มันจะมีคนอื่นๆที่มาพร้อมเรา เช่น พวก international student เรียนที่มาจากประเทศอื่นๆ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ฮอตมาก เพราะว่ากำลังจะเปิดเทอม ห้องก็จะแบบออกไปเร็วมาก ทีนี้เราก็ต้องเร็วนิดนึงในการที่สมมติว่าเราจะนัดอพาร์ตเมนต์หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเราทำได้เราสามารถนัดอพาร์ตเมนต์ที่เราจะไปดูอย่างเงี้ยภายในวันเดียวกัน มันจะเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็พยายามให้แบบเร็วขึ้นนิดนึง เพราะว่าคู่แข่งเราเยอะนะคะ สมมุติเราดูมาครบแล้วนะคะ step ต่อมานะคะ step ที่ สาม นะคะ ก็คือแอปพลิเคชันค่ะ ก็หลังจากที่เราตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะอยู่อพาร์ตเมนต์ไหนใช่ไหมคะ เราก็ส่งเมลไปบอกเขาเลยค่ะว่าโอเคเราสนใจอพาร์ตเมนต์อยู่นะ แล้วก็ต้องทำยังไงต่อก็บอกมาอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งแอปพลิเคชันมาให้เรานะคะ โดยการกรอกรายละเอียดของเรา ส่งพวกเอกสารของเรา เช่นเอ่อพาสปอร์ตวีซ่าก็ให้จ่ายเงิน ยี่สิบ เหรียญค่ะ เป็นค่า application fee จะโน้ตนิดนึงมันมีอพาร์ตเมนต์หนึ่งที่พลอยไปดูตอนแรก ตอนแรกดูอพาร์ตเมนต์หนึ่งไว้ แล้วก็แบบพอมาอพาร์ตเมนต์สองมันถูกกว่าใช่ไหมพลอยก็จะเฮ้ยเปลี่ยนใจมาอพาร์ตเมนต์สองแต่พอกำลังแบบจ่ายแอปพลิเคชันอะไรนู่นนี่นั่นไปเรียบร้อยแล้วใช่ปะและอยู่ดีๆเขาส่งสัญญาอันนี้มาให้พลอยค่ะว่าชื่อ Waive of Inspection ก็คือเหมือนแบบเพราะว่าห้องนั้นอะมันยังไม่ว่างไง แล้วพลอยก็ไม่ได้ดูของจริง แต่ในสัญญาปัญหาก็คือในสัญญามันเขียนว่าเหมือนเขาจะให้ห้องเรา as is as is ในที่นี้มันแปลว่าห้องเป็นยังไงก็คือเราจะได้ห้องตามนั้น มันดูแบบ tricky นิดนึง เนื่องจากเข้าใจว่าในการที่คนออกอะค่ะอพาร์ตเมนต์จะต้องมา renovate ห้อง ผู้เช่าคนถัดไปจะเข้ามาอยู่ แต่การที่เขียนคำว่า as is อะมันดูแบบ tricky อะว่าเขาจะ renovate ได้ไม่ดีพอหรือว่าจะไม่ renovate เลยหรือจะยังไงนึกออกปะมันคือ as is คือแบบจะได้อย่างนั้นอะเท่าที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็เลยแบบเออมันไม่โอเคนะสัญญานี้คือจะไม่เซ็นคือเขาบอกมันไม่เซ็นไม่ได้เพราะสัญญาเนี้ยมัน standard ซึ่งเอาจริงๆพลอยก็ไปปรึกษาเพื่อนที่เขาอยู่ที่นี่กันใช่ไหมเขาบอกว่าเขาไม่เคยเซ็นสัญญาอะไรที่แบบเขียนว่า waive of inspection แล้วแบบในสัญญามีคำว่า as is พลอยก็เลยแบบเอิมเปลี่ยนใจดีกว่าพลอยไม่เอาตึกนี้แล้วพลอยก็เลยกลับมาเป็นตึกแรกที่พลอยชอบ ทีนี้step ที่ สี่ นะคะ หลังจากที่เราคุยกับ building เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเขาอะค่ะ ไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงบีบแตรกันหรือเปล่า นี่คือนิวยอร์กของจริงนะคะ โอเคค่ะ มาถึง step ที่ สี่ นะคะ step นี้ก็คือเป็นการจ่าย deposit นะคะ deposit นี่คือเป็นการเหมือนแบบเออว่าเราจะเช่าของเขาชัวร์ๆแล้วก็มัดจำเขาไปค่ะ อันนี้จะขึ้นอยู่กับแล้วแต่ building นะคะว่า building เขา require ไหมแต่ของพลอยเขา require ค่ะ ก็คือจ่ายไปค่ะอยู่ที่ พัน เหรียญนะคะ step ต่อมานะคะ step ที่ ห้า ค่ะ เนื่องจากเราเป็น international student ใช่ไหมคะ เราไม่มี tax return เราไม่มี Letter of employment นะคะ พวกเอกสารทางแบบการทำงานที่นี่ ฉะนั้นมันก็คือเป็นเรื่องที่ยากที่เขาจะเชื่อว่าเราจะมีเงินจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์จนจบ period จนจบเทอม ทีนี้สิ่งที่เขาอยากได้จาก international student นะคะ ก็คือ guarantor ค่ะ ถ้าเรามีญาติหรือมีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็ตามที่อยู่ในประเทศอเมริกานะคะ ได้ make income ได้มากกว่า แปดสิบ เท่าของค่าเช่าบ้านนะคะ ก็สามารถทำเป็น guarantor ให้เราได้ นอกจากนี้เอกสารที่อยากจะได้จาก guarantor ก็คือ tax return พวก bank statement แล้วก็พวกเอ่อ letter of employment ถ้าสำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่ได้มีญาติอยู่ที่นี่ หรือไม่ได้มีคนรู้จักที่สามารถ make income ได้ขนาดนั้น สิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ ก็คือเราก็สามารถใช้บริการ service ที่ชื่อว่า Risk Guarantor นะคะ มันจะมีอยู่ สอง บริษัทนะคะในอเมริกาที่เขาใช้กันก็คือ The Guarantor แล้วก็ Insurance นะคะ แต่ว่าบริษัทที่พลอยใช้อยู่ชื่อว่า The Guarantor ค่ะ ที่ใช้ Guarantor ก็คือจะเป็นคนเหมือนแบบเป็นการันตีให้เราว่าเราสามารถจ่ายอพาร์ตเมนต์ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็คือเราเข้าไปที่เว็บไซต์ the guarantors dot com นะคะ แล้วทีนี้เราก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ มันจะมีคำว่า enroll นะคะ แล้วก็ enroll เข้าไป พอเรากด enroll เราก็ใส่ apartment ที่ชื่อ apartment หรือที่อยู่ของ apartment นั้น แล้วก็ unit ห้องที่เราจะอยู่นะคะ แล้วก็กด get start หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะทำแบบให้เรากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ นู่นนี่นั่นโน่นไปนะคะ ให้ใส่แบบ attach file มั้งพวก เช่นแบบ passport visa acceptance letter อื่นๆ แล้วก็ bank statement อะไรพวกเนี้ยหลักๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะก็จะไปทำการคุยกับ building ว่าเรามีการทำเรื่องของการเช่าอยู่ที่นี่นะ นู่นนี่นั่น หลังจากนั้นนะเขาพอเขาคุยกับ building เสร็จเขาจะส่ง quotation ค่าพรีเมียมหรือค่า fee ในค่าธรรมเนียมในการใช้ guarantor ของเขา ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับเงินในบัญชีของเรา การที่ สอง คือค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ที่เป็น gross แล้วก็อีกอันนึงก็คือเอ่อ coverage ที่ the ที่ building อยากจะให้ guarantor ค่ะ cover ก็คือให้ประกันมัน cover เท่าไหร่เงี้ยสามหลักๆเนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญ แต่เรื่องยิบย่อยอันอื่นคือพลอยไม่แน่ใจเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเงินในบัญชีคนไหนเยอะก็โชคดีไป ถ้าเงินในบัญชีคนไหนที่แบบไม่ได้เยอะมากก็อาจจะต้องจ่ายค่าพรีเมียมตรงเนี้ยแพงหน่อยนะ แต่ว่าส่วนมากนะคะ ค่าพรีเมียมอะประมาณอยู่ที่ หนึ่ง เดือนต่อปีนะ ถ้าใครอยู่ สอง ปีก็อาจจะประมาณ สอง เดือนอะไรอย่างนี้ หลังจากที่เราจ่ายเงิน guarantor เรียบร้อยใช่ไหมคะเขาก็จะส่งบอลที่เป็นเหมือนแบบเงินหลักประกันนะคะไปให้กับทางอพาร์ตเมนต์ว่าโอเคเนี่ยนะ ลูกค้าคนนี้นะคะ ส่งให้เรียบร้อยแล้วบาบาบาหลังจากนั้นก็คือเป็นอันจบจบในที่นี้คือจบกับ guarantor นะคะ step ต่อมาข้อที่ หก นะคะ ทาง building ก็คือจะส่ง lease agreement มาให้เรา แล้วก็คือให้เราทำการอ่านทุกหน้า ซึ่งเยอะมากมีประมาณ หกสิบ กว่าหน้าได้ ก็คือจะเป็นรายละเอียดของการเช่าอยู่อาศัยที่นี่ต้องทำยังไงบ้างกฎมีอะไรบ้างบาบาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือต้องเซ็นในหน้าที่เขาให้เซ็น พอเราก็เซ็นเรียบร้อยแล้วก็ submit กลับส่งไป แล้วก็ทำการจ่ายเงินค่า deposit หนึ่ง เดือน แล้วก็ค่ อยู่เดือนแรก first month ซึ่งใน หนึ่ง เดือนแรกพลอยก็จะโดนลดลงไปนิดนึง เนื่องจากพลอยจ่ายค่า deposit ไปแล้ว ก่อนหน้านั้น พัน เหรียญเขาก็จะหัก พัน เหรียญออก ทั้งนี้ทั้งนั้นค่า deposit ที่พลอยพูดเมื่อกี้ที่แบบ หนึ่ง เดือนนะคะ เขาจะคืนเราก็ต่อเมื่อจนวันที่เราออกจากอพาร์ตเมนต์ไปไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แล้วก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับทางตึก แต่ว่าถ้าเราอยู่อาศัยแล้วคือแบบทำพังมีห้องมีรูรูตะปูเหมือนแบบเราแขวนรูปภาพ แขวนกระจกหรือติดก็คือถ้าห้องอ่ะไม่สามารถคืนใน condition เดิมได้ค่ะ ทาง building เขาก็จะริบเงินนี้ไปเลยก็คือเราก็จะไม่ได้คืนนั่นเอง step ที่ เจ็ด นะคะ ทางอพาร์ตเมนต์เองก็จะส่ง welcome email มาให้เรานะคะ เขาก็จะให้รายละเอียดการ move in นะคะ การใช้ amenity ของตึก การติดต่อ หรือรายละเอียดที่มันสำคัญกับผู้เช่าว่าเขาต้องรู้อะไรบ้าง move in ได้กี่โมง ส่งของได้กี่โมง อะไรยังไง ถ้าแบบมีของใหญ่ส่งเฟอร์นิเจอร์อะต้องต้องแจ้งเขาล่วงหน้าก่อนอะไรประมาณนี้ แล้วก็เรื่องเงินนะคะ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบจริงๆ ตอนแรกพลอยคิดว่าจบแล้ว สรุปไม่จ้า สิ่งที่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ คือค่าอินเทอร์เน็ตอะอินเทอร์เน็ตอะพอเข้าใจได้ว่ามันจะต้องจ่ายเพราะไม่งั้นห้องเราก็คือจะไม่มีconnection อะไรใด ๆ เลยใช่ไหม อันที่สองงงมากคือ renter insurance นะคะ ก็คือประกันของเราเองว่าเราจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับลูกบ้าน ไม่ทำตึกเสียหายหรืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นประกันในส่วนของเรา ซึ่งเราก็ต้องจ่ายอ่ะค่าใช้จ่ายอันแรกนะคะ ที่ต้องจ่ายก็คือค่าอินเทอร์เน็ตค่ะ ตกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เหรียญต่อเดือน แล้วก็จำนวนเน็ตที่ได้ก็คือ สี่ร้อย เมกะบิต per second นะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือจะเป็นค่า renter insurance นะคะ ก็คือค่าประกันสำหรับตัวผู้เช่าเองก็คือดิฉัน เขาก็จะกำหนดว่า insurance อันเนี้ยต้อง cover อะไรบ้าง blah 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 ส่วนที่พลอยจ่ายไปก็คือจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ เหรียญ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ เหรียญต่อปีค่ะ อันนี้ก็จ่ายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ก็คือจบเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราแค่รอเวลา move in เข้าอพาร์ตเมนต์ค่ะ ส่วนเพื่อนๆ คนไหนนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับการไม่ว่าจะการ run tour เอยหรือการหาอพาร์ตเมนต์ในอเมริกาเอยโดยเฉพาะที่นิวยอร์กนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างถามพลอยได้นะคะ หรือจะ inbox ใน Instagram มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะตอบเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพลอยต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้นะคะพลอยก็จะไปตามหาอพาร์ตเมนต์พลอยค่ะ วันนี้พลอยมีนัดอยู่หนึ่งที่ พรุ่งนี้มีสองที่นะคะ ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ของ apartment hunting นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าพลอยจะเดินทางยังไง ซึ่งเราก็ต้องเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเราเนาะอืมทุกคนคนเยอะมาก นี่คือหน้าร้านนะ ในร้านนี่คือแน่นมาก เดี๋ยววันหลังมาทานค่ะ ตอนนี้พลอยถึงที่อพาร์ตเมนต์หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปดู อันนี้จะเป็น self tour นะคะ ก็คือจะไปดูเอง ไปเลยค่ะ
Is it the only I D you have?
Is passport is the same. They have a photo I D inside. ตอนนี้เมื่อกี้มาดูในห้องฟิตเนสนะคะ ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้เหมือนแบบพวก weight เยอะเท่าไหร่ แต่ก็เล่นได้เนาะ แบบจะไม่มีแบบบาร์เบลใหญ่ๆ แบบที่พลอยเคยเล่นนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นห้องไปดู Seventeen <laughs> ปิด <laughs> มันปิดเองยังไม่ทัน
It'll be ready for rent, you know, after Tuesday because it has to be cleaned still, you know. But other than that, yeah.
I like it though. I mean, the window is very cool.
I'm taking care of everything, you know, whoever wants to, um, what you call it, uh, move in. Just making sure everything's sorry, just making sure everything's on. Gotta go somewhere else, so I'm gonna leave.
โอเค ออกจากบ้านไม่ดูอากาศเลยค่ะ ฝนจะตกแล้ว ทุกคนเห็นร้านนั้นไหมคะ Healthy Thai Cuisine เฮ้ยน่ากินอ่ะ คือดูตรงนี้คือร้านสวยมาก เดี๋ยว ถ้าว่างหลังจากดูอพาร์ตเมนต์เสร็จเดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ ร้านปิดอ่ะ อดกินเลย โอ้คืออะไรข้างล่างน่ากลัว ในร้านนี้ก็ดูน่านั่งนะ แต่มีกินแบบ outdoor เขาบอกว่า dishwasher ชั้นพลอยอาจจะเล็กกว่า เขาบอก depends แล้วก็มีอันนี้ด้วย แต่วันนี้มันจะเป็น one bed แต่ห้องที่พลอยจะเอาคือ studio This one is storage, right?
Yes.
ห้องน้ำเขาบอก same size อันนี้นะ แล้วก็มี storage อันนี้ อ๋อ เก็บได้มากเลย really big โอเค อันนี้เครื่องซักผ้า อันนี้ bedroom Microwave. This unit is ready to move in, right? Oh, very nice. Oh.
เครื่องซักผ้า ต่างๆนะคะทุกคน ซิง I really like it though. I feel I feel I really like it. ตู้ อันนี้ห้องน้ำ แสงสวยมากค่ะ ตู้ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วย อันนี้ โอ้ยโอ้ย ตู้ยานะคะ แล้วก็คือกระจกเต็มไปหมดเลย นี่ก็เป็นตู้ข้างใต้นะ ซิงน้ำเขาบอกรีโนเวท เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือ จะเป็นพื้นที่ ห้องนอน นี่ก็จะเป็นวิวแม่น้ำ นี่ตึกบังเล็กน้อยไม่เป็นไร นี่ก็เป็นวิว อันนี้จากประตูเข้ามา เครื่องซักผ้า โต๊ะ อันนี้ให้ดูดีไซน์คร่าวๆของที่นี่เป็นยังไง ตู้เย็น อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งใหญ่มากๆ เขาบอกว่าใหญ่กว่า one bedroom อีก แล้วก็ ห้องน้ำ แล้วก็มี เปิดตรงไหน เปิดตรงนี้นะคะ ออกมา ตรงนี้ก็เป็นครัวมี เตาอบ มีแก๊ส มีไมโครเวฟ ตู้เย็น อันนี้ก็ อันนี้ชั้นสี่ อันนี้เป็นห้องตัวอย่าง
Um, so this is east facing.
Oh, nice.
And four thirty to seven thirty at night.
Very nice. I like it.
So for
ห้องนี้คือน่าอยู่มาก
Get Wi-Fi because I mean I just stream everything. I don't have any cable. It's like seventy nine ninety nine a month.
อือฮึ
That's me personally. There are two barbecue grills, two fire pits, there's a T V, and a pretty sick view of the Empire State.